วันนี้ nontok อยู่ที่ ID หลักนะครับ วันนี้จะมารีวิวไดแม็ก ตรงนี้นะ ไดแม็ก BW ไว้กับแบ็กนะครับสองตัว ก็ทีแรกมัน 15 ล้านกว่านะทำไปทำมาเป็น 16 ล้านกว่าเลยเพิ่มมาล้านหนึ่งเลยนะวันนี้ ก็สำหรับการทำไดแม็กนะเดี๋ยวอธิบายการทำไดแม็กก่อนเนาะ ก็คือมันจะต้องเข้าตรงนี้อันดับแรกเลยครับเราต้องแลกอันนี้มาก่อน นี่นะติ๊กเกอร์สีแดงๆแบบนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่แบบนี้ เป็นติ๊กเกอร์ไดแม็กนะครับ แบบนี้นะ เรากดแลกเนี่ยเราดูตามจำนวนที่เราต้องใช้นะ อย่างเนี้ยผมใช้แค่810ใช่ป่ะ ไม่ได้ใช้เต็ม100ก็แลกมาแค่810นะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้น้อย เพราะต้องอัพตรงนี้นะครับ นี่นะอัพแผนลับกดตรงนี้ไอ้เทคนิคลับกดตรงนี้นี่อัพให้เต็มนะครับ แล้วก็ เทคนิคลับ ตรงนี้ นี่นะครับปลดล็อกตรงนี้คุณสมบัติที่3คุณสมบัติที่4เนี่ยทำให้หมดเลย แล้วก็จะมีพอเราแลกมาแล้วใช่ป่ะ คุณสมบัติการแลกเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะเกิดว่าเราจะทำไดแม็กนะกดตรงไดแม็กตรงนี้กดแลกเข้าไป เราก็เรียกเข้าไปนี่เห็นไหม มันจะมีเทคนิคลับกับโปรฝัน สองอันแล้วก็ใช้ติ๊กเกอร์นะครับ ตรงนี้ ติ๊กเกอร์นี่จะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอัพ เทคนิคลับกับโปรฝันไปได้เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ลองดูอีกที ตรงนี้ผมอัพไปเต็มหมดแล้วเห็นไหมมันก็ใช้อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มแต่ปลดล็อกไปแล้ว มันก็จะใช้ไม่เท่ากันเห็นป่ะอันนี้ใช้เกือบเต็ม ก็ถ้าเกิดว่าเป็นใช้เต็มนะ มันจะใช้อยู่ นี่ครับ1,000เต็มๆเลย ก็ใช้ฟักทองประมาณสัก 2,500 มั้งถ้าเกิดอัพเทคนิคลับกับโปรฝันเต็มแล้วนะ ทีนี้พอเรา แปลงร่างมาแล้วใช่ป่ะ แปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาดูตรงนี้ <coughs> เราก็จะมาอัพไดแม็กกันนะ นี่เรามาดูตรงนี้ เรากดตรงปลดล็อกกดตรงเลเวลไดแม็กนะ แล้วกดตรงปลดล็อกมันจะใช้ลูกอมนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็ลูกอมอันนี้ สองอันนี้หาได้จากไหน หาได้จากด่านสำรวจด่านยากนะครับ มันจะ drop อันนี้มา drop ไอ้พวกนี้มาเนี่ย ที่เป็นกล่องนี้นะจะเอาไว้แลกเวลาใช้เราก็กดตรงนี้ เห็นนะ แล้วก็กดเลือกกด1ก่อนนะ แล้วมากดบวกนี้ บวกจำนวนที่เราต้องแลกไม่ใช่ไปแลกทีเดียวนะ งานงอกนะถ้าไปกดแลกทีเดียวอะเห็นไหม นี่เราก็มาเลือกจำนวนว่าเราจะแลกเท่าไหร่ เห็นไหมแล้วเราก็มาลดจำนวนเอาเท่าที่เราใช้นะครับเพราะของมันหายาก เรากดออกไปเราไม่ใช้ ที่เราได้แล้วใช่ไหม เราแลกมาพร้อมแล้ว เราก็มากดตรงนี้กดล็อก กดทำลายปั้มเข้าไป เอ้ากดผิด กดทำลายครับ นี่ตรงนี้ ทีนี้มาถึงการอัพเลเวล ไดแม็กแล้วนะ นี่นะมันจะใช้ไอ้หินนี้ กดสิ ดันกดไปอย่างนั้นซะแล้วเดี๋ยวผมไปให้ดูก่อนนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูพลังมันขึ้นเท่าไหร่ ใน3อันนี้ นี่3อันนี้ที่อัพหาจากด่านสำรวจเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คือเราค่อยๆใช้ไปกันแล้วกัน แนะนำให้อัพให้ตันไปทีละตัวนะ นี่เราก็กดอัปเกรดเข้าไปปั๊บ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 เข้าไปใช่ป่ะ มันจะมีค่าที่บอกถ้าเป็นไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมนี่นะมันก็จะได้10 EXP ใช่ป่ะ จะเป็นก้อนข้าวหลามตัดก็จะได้20ถ้าตรงนี้ก็จะได้30ถ้ากดทีมก็จะพุ่งเลยเห็นไหม พลังก็จะขึ้นปุ๊บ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 เลยเห็นป่ะ แล้วก็กดอันนี้ไปก่อน มันกดค้างได้นะ เห็นไหมพอกดค้างมันก็จะวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ถ้าปล่อยมันก็จะขึ้นขั้นในนี้สมมุติว่าเราอัพเต็ม เวล10ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำไว้ก่อน ก็ผมชอบ skill ไว้มากกว่า พออัพเต็ม10แล้วมันจะมาตรงนี้เห็นไหม มันจะใช้อันนี้ลูกอมอันนี้ กับอันนี้แหละ เห็นไหม เราก็ไปกดแลก เราขาดอีก30ใช่ไหม เดี๋ยวแลกให้ดู เลยไหมเนี่ย ยังไม่เลย กดใช้ กด1กดบวกอ้าวกดผิดกด1สิ แล้วก็บวกไปแค่10เพราะตัวที่เราใช้มันอัตราแรก เห็นไหม1 ต่อ 3อันนี้ก็เป็น1 ต่อ 3อันที่2ก็เป็น1 ต่อ 3แต่ไอ้องุ่นเนี่ยไอ้ลูกอมเบอร์รี่เนี่ยมันได้แค่1 ต่อ 2แต่แรกเราก็คำนวณดีๆนะครับเพราะของมันหายากเดี๋ยวมันไม่พอแล้วกดยืนยัน นี่แรกมา30เห็นไหม แล้วก็ไปทำลายอีก นะพอแล้ว กดทำลายปั๊บ นี่เพิ่ม พลังโล่ขึ้นมายังไม่ได้ดู status เลยเนาะ เลือดก็เพิ่มมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เพิ่มมาอีก 24,000 นะครับ ใช่ไหมน่าจะใช่แหละแล้วก็อัพเกรดไปอีก ถ้าเรารีบเราก็กดสีพวกนี้ไปเลยนะ กดได้ครับไม่ผิดกติกา ก็ที่แรกของผมมันแค่15.6 ล้านมั้งตัวเนี้ย ตอนนี้มันเป็น16.5 ล้านแล้วเพิ่มมาเกือบล้านแล้วอะ ก็น่าจะเพิ่มได้ ล้านกว่าๆแหละผมว่าถ้าอัพเต็มนะ เรารีบเนาะ ใช้อันใหญ่ๆไปก่อน ก็มันจะมี skill ไดแม็กนะ มันไปดูตรงนี้เดี๋ยวผมอัพอันนี้ก่อน จะดูตอนเวล20ก็อันนี้คงยังไม่ได้ test skill นะ ก็แค่จะ ไอ้นี่อัพให้ดูเฉยๆ คงไม่ได้สู้กับคลิปเนี้ย <laughs> ก็แนะนำพยายามใช้ของให้มันพอดีพอดีกันนะ อย่าให้มันเกินเพราะของมันหายากจริงครับ มันต้องเล่นที่ด่านสำรวจด่านยากเท่านั้นนะ มันถึงจะได้ drop ออกมา ไปสิ ก็ไอเทมทำลายมันจะ ต้องใช้ของแลกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ต้องบอกกันว่าอันนี้ผมเพิ่งจะทำไดแม็ก2ตัวแรกเลยนะคู่แรกเลย <laughs> ต่อไปก็คือดองฟักทองยาวๆแล้วไปล่างแดงนะครับ ก็ล่างมาสเตอร์อยู่นี่ไง อ๋อหมด หมดแล้วครับ เจ้าของพวกนี้มันจะมีขายในถุงด้วยนะถุงของขวัญ ขนาดขอบทองนะ หมดไวจริง ถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถึงครับ นะอันนี้มันจะใช้ขอบทองกับขอบม่วงนะ เราก็ไปดูว่า อันนี้ใช้90กับ90อย่างละ90นะเราก็ดูว่าอันไหนมันใช้ ที่แรกได้ ไอ้กล่องที่เราแลกเมื่อกี้ มันใช้ไม่ได้แล้ว ใช่ไหม ไอ้กล่องเนี้ย ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะมันแลกแค่3อย่างนี้ เห็นป่ะ เราก็ยกเลิกไป ดูสีม่วง ไปดูก่อน เป็นดาวม่วงนะครับ ดาวนี่นะ แล้วเราไปดูทีว่า เอาเพื่อความแน่ใจ ว่ามันใช้ดาวป่ะ ผมก็ลืม <laughs> เอาตรงเลยนี่ดาวม่วงใช้ดาวม่วง90นะ กับอันนี้ ดูชื่อมันด้วยนะครับ ลูกอมไดแม็ก90กับดาว90ลูกอมไดแม็กมันก็อันแรกนี่เนาะ อันแรกก็ได้เนาะ นี่ไงลูกอมไดแม็กอันแรกใช่ไหม ใช้90 1ต่อ3มากดมา30นะครับ แล้วก็กดมา30ก็มาแลก1ต่อ3ใช่ไหม339เราก็กดยืนยันไปแล้วก็กดแลกปั๊บ เห็นไหมได้90แล้ว ทีนี้มาเอาดาวอันนี้อีกอันหนึ่ง อัตราแรกมันเท่าไหร่ไปดูก่อน1ต่อ1ครับเห็นไหม เราก็ต้องใช้90เลยนะ ใช้เยอะมาก กดค้างได้นะ แลก1ต่อ1เลยนะครับ อลังการครับ ผมถึงบอกว่าของมันหายากครับแล้วมันจะใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย1ต่อ1เราก็กดแลกไปครับ กดยืนยัน ได้มาแล้ว90แล้วก็ไปต่ออีก16ล้าน6แล้วครบล้านแล้ว กดทำลายปั๊บเห็นไหมแลกมาพอดีเป๊ะ มันตันที่เวลอะไรผมไม่แน่ใจนะ เพราะผมจะทำเหมือนกัน กดมานี่ทำไมเนี่ย เวลตันนะครับ นี่เราไปอัพไดแม็กได้ เรากดอัพเข้าไป ถ้าไม่รู้ว่าของที่มีมันจะพอตันหรือเปล่านะ <laughs> คิดว่าน่าจะไม่ตันเลยเพราะมันใช้เยอะ จากที่เคยมีคนบอกมานะ ว่าของใช้เยอะมากอัพไดแม็กเนี่ย นี่ขนาดผมทำไดแม็กตัวแรกนะเนี่ย หมดยัง 44ก็พลังเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับทำไดแม็ก เรียกว่าค่อนข้างอลังการเลยครับ ก็นี้มันจะเพิ่ม HP เนาะเห็นใช่ไหม เพิ่ม HP เรื่อยๆกรณีถ้าเกิดว่า ยืนกับอนุว่าก็จะค่อนข้างหวือหวาเลยครับเพราะอนุว่า มันดึงเลือดอันนี้ไปเป็น speed ใช่ป่ะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวว่าจะ test ให้ดูนะกับคำถามที่ว่าทำไดแม็กแล้วอนุว่า มันได้ไหมมันดึงได้ไหม ส่วน ร่างแดง ต้องลองดูอีกทีครับ แต่ตอนผม test แพท ตอนที่ test แพททดลองนะมันไม่ดึงนะสำหรับร่างแดง แต่ไม่รู้ว่าเขาปรับหรือยังจริงๆมันน่าจะดึงได้แหละ ก็จะขยับทีละนิด ก็น่าจะเกือบเต็มแล้วมั้งเหลืออีก3ขีด ใช่ป่ะ น่าจะใช่แหละ <laughs> ก็ที่ผมเลือกทำพร้อมกัน2ตัวนะเพราะผมจะใช้ skill fusion มันด้วยนะครับ ก็อยากไปรู้ว่าฟิวชั่นมันใช้ ยังไงนะครับ <coughs> 25แล้วพอก่อนเนาะ เพิ่มมาล้านหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูฟิวชั่นก่อน กดไปที่ไดแม็ก กดไปที่ไดแม็ก นี่นะกรุ๊ปที่เกี่ยวข้อง นี่นะอันนี้คือ skill ไดแม็กนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันจะเป็นกรุ๊ปของมันเงี้ย ถ้าเกิดว่า อันนี้คือเพิ่ม ก็คือสมมุติว่าเราใช้ไว้ใช่ไหม เราต้องเลือกไปที่ไว้ก่อนเนาะ นี่ตัวนี้ เราไปดูกรุ๊ปเกี่ยวข้อง ไม่ใช่เราต้องดูตรงนี้สิ เราไว้เรามันอยู่ที่ สาบานดาวตกใช่ป่ะเราก็มาดูที่สาบานดาวตก มันก็จะได้อันนี้นะ เพิ่ม 15% damage ชนะธาตุให้ทีมเรามีผล3 turn ลบล้างดูดซับไม่ได้นะครับ แล้วก็มา เป็น แบ็ค อยู่ไหนล่ะนี่แบ็คอยู่นี่ มาอยู่กรุ๊ปสาบานไม่จำกัดนะครับเราก็ดูตรงนี้ ไหนแล้วสาบานไม่จำกัด ไม่มีอ่ะ สาบานสุดตาสาบานดาวตก อ๋อซ้ำ <laughs> อ๋อนี่ซ้ำเองก็เท่ากับว่าเราจะได้2อันนี้นะ อันนี้กับอันนี้ อันนี้คืออะไร เพิ่ม 30% damage ให้ตนเอง มีผล3 turn นะครับ ถ้าแบบนี้นะ ก็เวลาเราอัพแล้วมันจะเห็นนั่นแหละ เดี๋ยวไปอัพต่อ ยังจะขึ้นให้อัพได้เห็นไหม กดอัปเกรดรวดเร็วเลยปั๊บ ไม่ต้องมากดค้างกันนะ ยังไงเราก็จะอัพไปเต็มอยู่แล้วเนาะ มันจะขึ้นที่เลเวลนะ ทีนี้ก็มาแลกอีกแล้ว ใช้ลูกอมเหมือนเดิมนะครับอันนี้ใช้120กับอันนี้ ดอกไม้ ใช่ไหม เราไปกดแลกอีก ใช้120ใช่ป่ะ เราก็ต้องแลกมา40เนาะลูกอมไดแม็ก แลกมา40ค่อยๆแลกนะครับอย่าให้มันเกิน เลย แลกลูกอมไดแม็ก ได้มา120ต่อไปก็เป็น ดูก่อนอันนี้ไหม ไม่ใช่แล้ว ต้องเป็นอันนี้แหละ สีม่วงๆนี่ไง1ต่อ1เราก็ต้องใช้120เหมือนกันเนาะ โอ้โห โอ้ย เกือบหมด ก็เผื่อใครอยากรู้นะว่ามันใช้อะไรเท่าไหร่ ผมก็เลยอัพให้ดูก่อนนะครับ นี่ ใช้อันนี้ ก็สีทองเก็บไว้แลกอันนี้อย่างเดียวเลยนะ เพราะมันได้เฉพาะของสีทองเท่านั้นนะครับ เหลือ91 16 ล้าน 8แล้ว ไดนาแม็ก ชิล เลยเพิ่มผลเกาะเลือดนะครับ เลือดหลังจากถูก ทำลายฟื้นฟู เมื่อ Dynamax Shield อยู่เพิ่ม 25% damage skill ให้โปเกมอน ลบล้าง 50% damage ที่ได้รับ โอ้ยถึงว่าถึกชิบหาย พวก Dynamax มันถึงได้ถึกอย่างนี้นี่เอง หลังจากถูกทำลายก็หมายถึงทำลาย Dynamax ไปแล้วนะ จะฟื้นฟู 60% HP ให้ตนเอง ถึงว่าถึกเป็นไร อ๋อ เต็มแล้ว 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 เต็มแล้วนะครับ ก็คือเต็มแค่เวล30นะ เต็มแล้ว เต็มแล้ว อันนี้ รี skill นะ ผมใช้ดาโก้ แล้วก็ใช้อันนี้ HP ต่ำกว่าครึ่ง เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนแหละ อันนี้เพิ่ม 12 ความเศษ ชนะธาตุที่ได้รับ จริงอยากจะรีใหม่นะ ในบัตรที่3เนี่ย ผมอยากได้ลดเลือดเพิ่ม damage อยากได้อันนี้นะ เนี่ยนะ อ้าว เด้ง เด้ง เดี๋ยวค่อยมารีใหม่ อ้าว เด้งอีก เนี่ย ผมอยากได้อันเนี้ย มากกว่านะครับ ทีนี้พอรู้แล้วนะ แล้วก็ skill ดูซิ skill นี่ skill Dynamax นี่คือสร้าง damage ธาตุไฟนะครับ เท่ากับ 10% HP ก็คือตัว damage มันไม่แรงแต่มันคิดตาม HP จากค่าสูงสุดของศัตรูทั้งหมด แล้วก็จะเพิ่ม 15% FPC ATK ให้ทั้งทีมนะครับ ยืนกับอนุว่าก็โอเคอยู่นะ หรือยืนกับ เมกาเนโคสมานะ ก็ได้ผลอยู่ครับ ดีอยู่ แล้วก็ skill สามารถโจมตีมันบินดำน้ำเจาะดินและใช้รถฟอร์ดได้นะครับ พลัง skill มันแค่10เองนะครับ แต่มันคิดตาม damage ตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยลองตีทีหลังเนาะเดี๋ยวผมอัพอันนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนเนาะ นานแล้วครับ เดี๋ยวผมอัพตัว แบ็กก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตีให้ดูนะครับ สวัสดีครับผม